ระวังปล่อยเงินกู้ท้าวแชร์อาจเจ๊งได้ถ้าไม่ดูคลิปนี้ หลายๆคนวันนี้ทำธุรกิจปล่อยเงินกู้เป็นท้าวแชร์เป็นลูกแชร์และสิ่งหนึ่งที่อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคุณได้ก็คือข้อ 1 วันนี้ค่ะในการรับรายได้ของคุณ คุณรับรายได้ผ่านบัญชีธนาคาร และถ้าบัญชีธนาคารตรงนั้นถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว มันก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคุณได้ เพราะข้อมูลที่ถูกนำส่งกรมสรรพากรในการรับรายได้ของคุณ มันจะเก็บไว้ในระบบของทางกรมสรรพากร 10 ปี ข้อ 2 สรรพากรสามารถนำข้อมูลจากการรับรายได้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวน 3,000 ครั้งในการรับเงินของคุณทั้งปี ที่ธนาคารนำส่งให้ หรือข้อมูลการรับรายได้ 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป มาใช้เช็คบิลย้อนหลังสมมตินะคะ ว่าวันนี้ค่ะ คุณนะคะรับรายได้จากการรับโอนเข้าบัญชีธนาคารสีเขียวรวมแล้วทั้งปีคือ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาเป็นเงินมากถึง 15 ล้าน ยอดรวมทั้งปีนะคะ 650 ครั้ง เงิน 15 ล้านที่คุณรับรายได้นะคะ จะถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ข้อ 3 สรรพากรไม่ได้บอกว่าเงินบรรทัดสุดท้ายที่คุณเหลือคือเท่าไหร่แล้วจะไม่ต้องนำส่ง ถึงคุณรับรายได้มา 15 ล้าน แต่ยอดเงินที่เหลืออาจจะเหลือแค่ 55,000 ก็ยังถูกนำส่งอยู่ดี เวลาที่เอาข้อมูลมาเช็คบิลย้อนหลัง มันอาจจะสร้างปัญหาในชีวิตให้กับคุณได้ ดังนั้นนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือรายได้ที่คุณได้รับกับรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายของคุณ สุดท้ายคุณจะมีเงินนะคะ ที่เป็นตัวกำไรจริงๆ ที่จะเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้แล้วคุณอยู่นอกระบบภาษีอะค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้คุณหาที่ปรึกษาภาษีด่วน เพราะเวลาที่สรรพากรเอาข้อมูลมาใช้เช็คบิลย้อนหลัง เงินจากกำไรที่คุณได้รับอาจจะไม่เหลือถึงคนที่คุณรักค่ะ และถ้าวันนี้คุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ